นี่คือ Fifth Season Homestay ที่วิวสวยที่สุดในจอร์เจีย ใครที่กำลังจะไปจอร์เจียนะครับ ผมแนะนำเลยว่าห้ามพลาดที่พักที่นี่นะครับ ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมกอดของเทือกเขาคอเคซัส ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจูต้า เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนเหนือของเมืองทิบิลิซี เข้าไปในเทือกเขาคอเคซัส มุ่งหน้าไปยังเมืองคาสเบกิชายแดนของประเทศรัสเซีย บอกได้เลยว่าหมู่บ้านจูต้าเป็นหมู่บ้านที่น่ารักที่สุด มีลำธารไหลผ่าน แต่ว่าโฮมสเตย์ Fifth Season เนี่ยต้องเดินครับไต่เนินชันๆ จากหมู่บ้านเนี่ยขึ้นไปทางด้านบน
ตอนแรกบอกอยู่แค่บ้านไม่ใช่เหรอวะ ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เห็นไหมไม่ใช่กูบ่นคนเดียวแล้วทุกคนบ่นหมดแล้วมึง
ที่นี่เป็นทั้งร้านกาแฟ ร้านอาหารที่พัก และเป็นจุดที่เราจะมาพักก่อนที่เราจะเดิน trekking เข้าไปยังทะเลสาบไปดูธารน้ำแข็งทางด้านใน ซึ่งที่พักของ Fifth Season เนี่ยก็เป็นลักษณะของโฮมสเตย์ราคาไม่แพง แต่จองยากมากมากต้องบอกก่อนนะครับว่าที่พักในโซนเนี้ยมันมีไม่เยอะและที่สวยๆเนี่ยมันก็คิวแน่นข้ามปีเลยต้องรีบจองครับ
นี่คือวิวข้างหลังที่พักนะครับ มันสวยมากอ่ะ สวยจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง ดูดิ โคตรสวย
แต่ถ้าเผื่อว่าคุณพลาดที่จะพักที่ Fifth Season ผมก็มีที่พักแนะนำใกล้ๆคาสเบกิ ชื่อว่า Hotel มิกูยาเป็นที่พักสบายๆ ราคาไม่แพง
มีแต่คนบ้านะครับที่มาเหมาโรงแรมเขา
เหมาะกับการเหมาทั้งโฮมสเตย์แล้วก็มาปาร์ตี้แบบ glamping กันเป็นหมู่คณะแบบพวกเรา มีมุมให้นั่งเล่นชิลๆรอบกองไฟกับเพื่อน แถมยังมีวิวเทือกเขาคอเคซัส ทุ่งหญ้าเขียวๆล้อมรอบ
จอร์เจียทริปนี้ผมว่าสนุกที่สุดละ
โอ้โหไอสัตว์เหนื่อยชิบหาย <laughs> ไอเฮียแม่งร้องสนุกตรงไหนวะเนี่ย
คุณคิดว่าที่พักทั้งสองที่นี้เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ